อันยองสวัสดีทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแกะพัสดุ GOTOON by GOT7 Summer Store กันนะคะ อันนี้นะคะก็มาจากแอดทวินนี้เลยนะคะมุกพีกับร้านนี้เลยเนาะโอเคค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะคะ ของที่ได้มาทั้งหมดนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 อย่างเนาะก็จะเป็นเจ้าตัวชักกี้นะคะ เห็นหน้าน้องไหม แล้วก็เป็น magnet ยองแจ เป็นชุดสัตว์ของยองแจนะคะ น่าจะแกะหรือแพะอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเนาะแล้วก็ทางร้านนะคะเขาแถมเป็นสติกเกอร์มาให้ด้วยนะคะ เป็นสติกเกอร์รูปยองแจอย่างนี้ น้องตัวเล็กตัวเล็กมากเลยดูดิ น่ารักมากๆเลยอะแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นโพลารอยด์ที่ถ้าซื้อตามจำนวนที่เขากำหนดไว้นะคะ ยอดเงินที่เขากำหนดไว้เราก็จะได้มาเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะยองแจหล่อมากทุกคน ดูดิ เป็นของแท้จากช็อปเลยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามารีวิวเจ้าตัวของที่เราซื้อมากันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวที่เจ้าตัวชักกินก่อนเลยนะคะ เราขอไม่แกะกระดาษไขออกมาให้ดูแล้วกันเนาะก็จะเห็นหน้าน้องแบบ เลือนลางจางๆนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้า ด้านข้างนะคะ ด้านหลัง ประมาณนี้นะคะ โอเคเรามาแกะกัน โอ้ยับ ปึ๊บ โอ้ย น้องมาแล้ว นี่เลย โอ้ยน่ารักอ่ะทุกคนมันแบบ เนื้อแบบเนื้อแน่นนะเนื้อแน่นอยู่นะ แล้วก็ถอดหมวกได้ใช่ค่ะถอดหมวกได้แล้วก็ตรงนี้เอาน่าจะเอากรรไกรตัดได้นะแต่เรายังไม่ตัดดีกว่านะคะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็น magnet ยองแจนะคะ กล่องยังน่ารักเลยทุกคนอันนี้ไอ้เจ้าตัว magnet เนี่ยคือมันให้ feel แบบ baby มากอะแกดูกล่องดีความกล่องแบบใส่ชุดขนแกะแลบลิ้น ดื้อมาก แกะ นะคะ โอ้โห กล่องเป็นแบบสีเหลืองไข่เหลืองพาสเทลน่ารักมากๆเลยทุกคน จึ๊บ หมดแล้ว นี่โอ้ยน่ารักมาก ไอ้เต้านุ่มนิ่มด้วย ดูดิ ตรงมือมันจะเป็น magnet นะทุกคนมันก็ใส่นิ้วเข้าไว้ให้น้องเขากอด ว้าย <laughs> ต่อมานะคะเป็นชุดขนสัตว์นะคะ ชุดขนแกะชุดแกะชุดสัตว์ <laughs> ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะ ก็จะมีตาอย่างนี้นะคะเป็นอย่างนี้สติกเกอร์ต่างๆเนาะ ชึบ อยากจะบอกว่าชุดนิ่มมากทุกคน นิ่มกว่าตุ๊กตาก็ชุดแหละจริงๆ ดูดิ มันแบบ นิ่มเดี๋ยวเรามาแต่งตัวให้น้องกันเลยเนาะ ใส่เสร็จแล้วนะคะ แทบลากเลือดกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> ก็คือจะเป็นอย่างนี้ นะ เหนื่อยมากทุกคนกว่าจะยัดเข้าอ่ะ มันคือแบบขาแบบอยู่แค่เนี้ย ตรงนี้ <laughs> ขา ยัดไม่เข้า ยัดสุดแล้วจริงๆ แล้วก็งงว่ามันจะเป็นอย่างนี้หรอ เออด้วยความที่แบบไม่เคยมีชักกี้อะเนาะ แต่น้องน่ารักมากเลยอะ ดูจิใส่ชุดแกะ ชุดแกะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้เนาะ ก็ถ้าใครนะคะ อยากจะพูดคุยหรืออยากจะทำความรู้จักอะไรก็สามารถทักแอดทวิตทักทาง IG หรือว่าจะคอมเมนต์คุยกันใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย